วันที่ฝนตกนะ อุ้ยแม่ทำอะไรเนาะโอ้โห รดน้ำต้นไม
รดน้ำต้น้ไม้
เป็นต้นกระบองเพชรนะ เฮ้ย เห็นอะไรแปลกๆด้วยนะ
อ้าวใครอะไรมาวางไว้เนี่ย
ต้นกระบองเพชร อะไรเนี่ยแม่เลี้ยงเหรอ
ออกลูกเหรอ สงสัยมันออกลูก
อุ้ย เฮ้ย คืออะไรเนี่ย มาได้ยังไง
<laughs> ออกลูกอะมั่ง
เดี๋ยววันนี้ จะให้แม่มารีวิวเยลลี่กระบองเพชรนะ
<laughs>
นี่นะอ่ะลองดูนะ อันนี้เป็นเยลลี่ที่ซื้อมาในเซเว่นนะแม่
อะไรอ่ะ
ร้านแม่ไม่มีแบบนี้
ซื้อทีหลังร้านแม่มีซื้อมาเยอะๆนะ
<laughs> ก็จะมาให้แม่ลองไงว่าร้านอื่นเขาขายอะไรกันนะ
ฉีกเลยนะ
อ่ะมาดูมาดูฉีกเลยฉีกเลย
เลยนะ
อ่ะเรามีถ้วยมาด้วยนะ กระถาง ปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผลิตออกมาเป็นลูกเป็นลูก
มีหลายสีมันเป็นกระถางเฉยๆไหมเอาเดี๋ยวถือให้อ่ะกระถาง นี่คือกระถางนะเอาต้นกระบองเพชรไปแปะ ปึ๊บไหนยื่นมายื่นมาให้ดูหน่อย
มันจะหล่นนะ
เอ้ย มันเหมือนต้นไหนในนี้ไหมนี่เหรอเหมือนอันนี้ไหมเหมือนอันนี้ไหม
งั้นต้นไหนเหรอ
เหมือนอันนี้ไหม
ไม่รู้
คล้ายกันไหมลองดูดิเหมือนไหม
มันก็เป็นอันนี้เนี่ย
งั้นเอาอีกชั้นหนึ่งไหม อันนี้เป็นกระบองเพชรแบบกลมๆด้วยนะเฮ้ยกลมๆก็
เนี่ยอ่ะ
น่าจะอันนี้แหละมั้ง นะน่าจะเหมือนสุดที่เรามีละ
หรืออันนี้
เฮ้ยหรืออันนี้อันเล็กเหรออันจิ๋วเหรอ เฮ้ยเหมือนอันไหนเนี่ยเรามาลองชิมเลยแม่ชิมทั้งต้นไปเลย
กินทั้งกระถางกันนะ
<laughs> ชิมกินกระถางไปด้วย
โอ้ ให้กินกระถางด้วย
อุ้ยแม่มันบาดปากหรือเปล่ามึงเป็นกระบองเพชรนะ
ฟันหัก
<laughs> เป็นไงบ้างอร่อยไหม
ฟันหักไปแล้ว อร่อยเลย
ยังไง
อร่อยมันจะออกเปรี้ยวๆฟันจะได้หัก
เปรี้ยวๆอ่ะมีเปรี้ยวๆด้วยเหรอผมจะชิมกระถางก่อน อุ้ยอร่อยอยู่นะ
เปรี้ยวๆมีหวานหน่อย
ขอกินกระบองเพชรมั่ง
ชุ่มๆคอ
อัน <laughs> นี้กระบองเพชร
กินกระบองเพชรแล้วจะชุ่มคอแต่กินกระถางฟันจะหัก
แม่อ่ะกินอันนี้เลย <laughs> กินไม่ได้นะหนามแหลมขนาดนี้แต่บางคนเขาก็กินกระบองเพชรด้วยนะเคยเห็นคลิปอะ
มีเขาจะมีดอกต้นใหญ่ๆ
นี่อ่ะชิมปิดท้ายคลิปสั้นคลิปหน้าจะรีวิวอะไรต่อวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตัวเองในกระจกเลย <laughs> มีหลายแบบเลยนะ
ฝาดด้วยนะ